បាទវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹង Channel เรียนภาษาเขมรបាទថ្ងៃនេះយើងមានคำกริยาศัพท์หมวดกิจกรรมต่างๆมานำเสนอนะครับថ្ងៃនេះយើងមានពាក្យខ្លះៗបាទទាក់ទងនឹងកិរិយាសព្ទដែលយើងប្រើនៅក្នុងកិច្ចកម្មឬក៏សកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងបាទ โอเคคำแรกนะครับคำกิจกรรมหรือก็សកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃដែលយើងតែងតែជួបប្រទះก็คือคำว่าคำนี้นะครับ ដេក โอเค ដេក กริยาศัพท์อันนี้ออกเสียงว่า ដេក นะครับ ដេក แปลว่านอนหรืออีกคำหนึ่งเราใช้คำว่าเกงก็ได้ฮะอันนี้ออกเสียงว่าเกงตัวโกสระเอแล้วก็ตัวงอสะกดออกเสียงว่าเก่งนะครับลองฝึกออกเสียงดูนะฮะลองฝึกออกเสียงไปด้วยกันดูนะครับคำแรกก็คือคำว่า ដេក นะครับ ដេក โอเค ដេក แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเกงបាទเกงก็แปลว่านอนนะครับอย่างเช่นเราเข้านอนนะครับเข้านอนนี่เราภาษาเขมรเราใช้คำว่าโจลโจลเกงนะครับโจลเกงออกเสียงว่าโจลเกงបាទโจลเกงយើងចូលគេងម៉ោងប៉ុន្មានក៏เข้านอนกี่โมงฮะเวลากี่โมงចូលគេងម៉ោងប៉ុន្មានបាទចូលគេងម៉ោងប៉ុន្មានถ้าตื่นนอนฮะตื่นนอนเราใช้คำว่ากรោកពីគេងបាទក្រោកពីគេងออกเสียงว่ากรោកពីគេងตัวนี้นะครับក្រោកពីគេងโอเคក្រោកពីគេងโอเคทบทวนนะครับ ដេក นะครับ ដេក แปลว่านอนหรือก็เกงนะครับก็แปลว่านอนเหมือนกันนะครับโอเคโจลเกงหรือก็โจลเดกก็ได้นะครับไอ้ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นโจลเดกโจลเดกมองผลมานโจลเกงมองผลมานนะครับหรือก็ក្រោកពីគេងฮะក្រោកពីគេងมีคำหนึ่งก็คือคำว่าพญะพญะปีเกงนั่นก็ตื่นนอนเหมือนกันฮะตื่นนอนเหมือนกันโอเคนี่เราใช้คำว่าក្រោកពីគេងម៉ោងប៉ុន្មានก็ตื่นนอนกี่โมงนะครับโอเคถัดไปฮะหลังจากตื่นนอนมาทำอะไรฮะกริยาศัพท์แรกก็คือมีคำนี้ฮะล้างหน้านะฮะเราใช้คำว่าเลี่ยงมกหรือก็ลบมกนะทีนี้เราใช้คำว่าเลี่ยงมกนะออกเสียงว่าเลี่ยงมกหรือก็ลบมกมกนี่ก็คือหน้านะครับหน้าแปลว่าเลี่ยงมกโอเคลบมกก็ได้ฮะลบมกเลี่ยงมกนะครับคำถัดมาคำกริยาศัพท์ถัดมาก็คือแปรงฟันเราใช้คำว่าโดทมินนะครับออกเสียงว่าโดนะโดทมินโดทมินนะครับโดทมินแปลว่าแปรงฟันนะครับโดทมินกុំភ្លេចដុសធ្មេញកុំភ្លេចដុសធ្មេញก็อย่าลืมแปรงฟันครับโอเคដុសធ្មេញ ถัดมาก็ងូតទឹកนะครับอาบน้ำเราใช้คำว่าងូតទឹកนี่ออกเสียงว่าងូតទឹក ងូតទឹក ងូតទឹកนะฮะងូតទឹកម៉ោងប៉ុន្មានอาบน้ำกี่โมงนะครับ ងូតទឹកโอเค เราก็มีคำกริยาศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือเกาะเสาะอันนี้ออกเสียงว่าเกาะเสาะแปลว่าสระผมฮะออกเสียงว่าเกาะ เกาะไม่ใช่เกาะนะครับเกาะนะครับเกาะ เสาะโอเค ออกเสียงยากนิดหนึ่งนะคำนี้นะครับ เกาะเสาะแบบเกาะเสาะโอเคแปลว่าสระผม โอเคคำถัดมาก็รับประทานข้าวนะครับเรามีหลายคำที่ใช้อยู่นะฮะ กินข้าวหรือก็ทานข้าวเนี่ยเราใช้คำกลางๆก็ได้คำนี้ฮะสุภาพนี่ยำบายนะครับ ยำบาย ยำบายหรือก็คำว่าปิสาบายโฮบายตัวตูเตียนบาย นะครับปิสาบายเป็นคำทางการนะฮะคำทางการสุภาพนะเท่ากันก็คือปิสาบายหรือก็ตัวตูเตียนบายนะครับ ส่วนใช้ พูดทั่วไปก็คือยำบายหรือก็โฮบายก็ได้นะครับ ยำบายก็ได้โฮบายก็ได้ โอเค นะครับถัดมากริยาศัพท์ถัดมาก็คือ อันนี้เป็นขยายความคำว่าบายเมื่อกี้ฮะบายก็คือแปลว่าข้าวบายถ้าเราอาหารตอนเช้าอาหารเช้าเนี่ยเราใช้คำว่าบายพฤกหรือก็อาหารเปลพฤกนะฮะ ทางการหน่อยก็คืออาหารเปลพฤกแต่นี่ก็ใช้คำแบบ พูดคุยทั่วไปฮะบายพฤกยำบายพฤก ยำบายพฤกมองผลมานก็ กินข้าวตอนเช้ากี่โมงอะไรเงี้ยฮะ บายพฤกนะครับ แล้วก็ถ้าเที่ยงนะฮะก็คือថ្ងៃត្រង់ออกเสียงว่าថ្ងៃត្រង់បាយថ្ងៃត្រង់ก็คืออาหารกลางวันนะครับ lunch หรือก็ បាយថ្ងៃត្រង់หรือก็อาหารថ្ងៃត្រង់นะอาหารពេលថ្ងៃត្រង់ ถ้าตอนเย็นเราใช้คำว่าល្ងាចนะครับออกเสียงว่าល្ងាចอันนี้ฮะ បាយល្ងាចหรือก็อาหารពេលល្ងាច ញ៉ាំបាយល្ងាចម៉ោងប៉ុន្មានញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចម៉ោងប៉ុន្មាន ก็กินข้าวเย็นกี่โมงนะครับ โอเคบายโอเคบายยังไงព្រឹកថ្ងៃត្រង់ល្ងាច ញ៉ាំបាយព្រឹកញ៉ាំបាយថ្ងៃត្រង់ញ៉ាំបាយល្ងាចนะครับ โอเค คำถัดมาก็คือคำว่าធ្វើกริยาศัพท์ធ្វើนี่ฮะแปลว่าทำก็ใช้ได้หลายอย่างนะฮะทีนี้เรามาดูធ្វើบวกกับ งานกาធ្វើការก็แปลว่าทำงานอันนี้ฮะ คำแรกก็คือធ្វើការធ្វើការนี่ฮะធ្វើ นะครับแปลว่าทำงาน ออกเสียงว่าធ្វើការนะครับធ្វើការ โอเคធ្វើការ ធ្វើការแปลว่าทำงานធ្វើការម៉ោងប៉ុន្មានทำงานกี่โมงนะครับ นะ ถัดมาก็ถ้าเกี่ยวกับงานบ้านอะไรเนี่ยเราใช้คำว่าធ្វើការងារផ្ទះนะធ្វើការងារផ្ទះกิจกรรมต่างๆที่ทำอยู่ในบ้านกวาดบ้านอะไรพวกนี้ก็คือการเงียบเตี้ยนะครับใช้คำว่า การเงียบเตี้ยធ្វើការងារផ្ទះกริยาศัพท์ធ្វើถ้าบวกกับอาหารหมายถึงทำอาหารนะครับก็คือ หนึ่งทำอาหารเราใช้คำว่าធ្វើម្ហូបมาធ្វើម្ហូបอาหารធ្វើម្ហូបចម្អិនម្ហូបก็ได้นะครับ โอเคធ្វើម្ហូបก็คือทำอาหาร โอเคกริยาศัพท์นี้เราออกเสียงว่าធ្វើนะครับធ្វើแปลว่าทำធ្វើការแปลว่าทำงานធ្វើការหรือก็ធ្វើការងារก็ได้ใช้คำว่าធ្វើការหรือก็ធ្វើការងារก็ได้แปลว่า ทำงานเช่นกันนะครับ โอเคทบทวนก็ធ្វើការแปลว่าทำงานធ្វើការងារផ្ទះทำงานบ้านធ្វើម្ហូបอันนี้ออกเสียงว่ามโฮบแปลว่าทำอาหารนะครับ โอเค กิจกรรมหรือก็សកម្មភាពបន្តមកទៀតគឺទាក់ទងនឹងក្មេងៗนะฮะ เด็กๆก็สามารถใช้คำว่าที่ไปเรียนก็โจเรียน เข้าเรียนแล้วใช้คำว่าโจลเมื่อกี้ฮะโจลทัวกาก็เข้าทำงานทีนี้ก็โจเรียนก็แปลว่าเข้าเรียนนะครับ โอเคออกเสียงว่า โจเรียนแบบโจเรียนนะครับ เลิกงานนี่เรา เข้าทำงานนี่เราใช้คำว่าโจลทัวกาเนี่ยโจลทัวกา นะครับโจลทัวกา โจเรียนมองผลมาน เข้าเรียนกี่โมงโจลทัวกามองผลมานก็เขาทำงานกี่โมงนะครับ พอเลิกเรียนแล้วใช้คำว่าเจงปีเจงปีออกจากเจงแปลว่าออก ปีนี้ก็คือจาก ออกจากสถานที่เรียนก็หมายถึงเลิกเรียนเจงปีเรียนเจงปีเรียน หรือก็ถ้าเลิกงานนี่เราใช้คำว่าเจงปีทัวกาเจงปีทัวกาเจงปีทัวกามองผลมาน ครับเลิกงานกี่โมงนะครับเจงปีทัวกา กริยาศัพท์ถัดมาก็คือធ្វើការលើសម៉ោងถ้าทำ OT ฮะทำ OT หรือก็ធ្វើ OT ก็ใช้ได้นะធ្វើ OT ធ្វើការលើសម៉ោងមាន O ตัวอย่างฮะខែនេះមាន OT ប៉ុន្មានម៉ោងเดือนนี้มี OT กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะធ្វើការលើសម៉ោងก็คือทำงาน ล่วงเวลาทำงานล่วงเวลาทำ OT นะครับ ធ្វើការលើសម៉ោងออกเสียงว่าធ្វើការលើសម៉ោងนะครับធ្វើការលើសម៉ោងอันนี้ออกเสียงยากนิดนึงฮะตัวซอสะกดนี้ก็ออกเสียงว่าเลอะนะครับเลอะធ្វើការលើសម៉ោងนะครับធ្វើការលើសម៉ោង ทำงานข้างนอกก็ធ្វើការนะครับធ្វើការខាងក្រៅออกเสียงว่าធ្វើការខាងក្រៅนะครับ โอเค ถ้าทำงานแล้วมีการนัดประชุมกันเราใช้คำว่านัดก็นัดเหมือนกันฮะ นัดประชุมออกเสียงว่านัดประชุมนะครับนัดประชุมก็คือนัดประชุมฮะ นัดประชุมថ្ងៃនេះខ្ញុំមានណាត់ប្រជុំวันนี้มีนัดประชุมอะไรเงี้ย นัดประชุมម៉ោងប៉ុន្មានก็มีนัดประชุมกี่โมงนะครับนัดประชุม ลองจากเลิกงานนัดอะไรเสร็จแล้วก็มีการออกกำลังกายเนี่ยฮะวิ่งเดินอะไรก็ตามนะครับออก กำลังกาย ធ្វើលំហាត់ប្រាណอันนี้ใช้ได้สองคำเราจะใช้คำว่าធ្វើលំហាត់ប្រាណก็ได้เราใช้คำว่า หัดปราณเฉยๆก็ได้ฮะ ตรงนี้ฮะโทษที หัดปราณก็คำแค่นี้ฮะก็เป็นกริยาศัพท์เหมือนกันนะหัดปราณ ลมหัดปราณเป็นกลายเป็น noun แต่ว่าอยากให้ทำเป็นกริยาศัพท์ก็ใช้คำว่าធ្វើเข้าไปก็หมายถึงออกกำลังกายเช่นกันนะฮะ ធ្វើលំហាត់ប្រាណสรุปก็คือมีสองคำធ្វើលំហាត់ប្រាណก็แปลว่าออกกำลังกายหัดปราณก็แปลว่าออกกำลังกายเช่นกันนะครับ โอเค ចូលចិត្តហាត់ប្រាណទេชอบออกกำลังกายไหมចូលចិត្តហាត់ប្រាណទេចូលចិត្តធ្វើលំហាត់ប្រាណទេชอบออกกำลังกายទេបាទชอบออกกำลังกายไหม โอเค ทบทวนเราออกเสียงว่าធ្វើលំហាត់ប្រាណนะครับធ្វើលំហាត់ប្រាណធ្វើលំហាត់ប្រាណก็ ออกกำลังกาย โอเคถ้าไม่มีอะไรทำก็เล่นเกมฮะเล่นเกมในภาษาเขมรเราใช้ทับศัพท์เล่นเกมฮะเกมก็เกมเหมือนกัน เล่นเกมฮะเล่นเกมเล่นเกมก็เล่นเกม เล่นอินเทอร์เน็ตฮะอินเทอร์เน็ตเขียนแบบนี้ฮะเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตก็ทับศัพท์ เล่นโซเชียลต่างๆนะครับเล่นอินเทอร์เน็ต โอเค ถ้ามีหนังดูก็មើលកុនหรือก็មើលភាពយន្តนะครับភាពយន្តก็ได้กลก็ได้ฮะភាពយន្ត ភាពយន្តนี่ฮะ ก็แปลว่าดูหนังเช่นกันฮะមើលភាពយន្ត ออกเสียงว่าមើលកុនหรือก็មើលភាពយន្តนะមើលកុនก็แปลว่าดูหนัง មើលរឿងก็ได้មើលរឿងก็ดูละครดูหนังต่างๆ ถ้าดูโทรทัศน์นี่ก็เราใช้คำว่าទូរទស្សន៍បាទ មើលទូរទស្សន៍មើលទូរទស្សន៍បាទមើលទូរទស្សន៍ គេออกเสียงว่าមើលទូរទស្សន៍ นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับคำศัพท์ในหมวดกิจกรรมต่างๆนะครับ โอเค